สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังจะไปลุย Hell แบบสบายๆก็ซึ่งแต่ก่อนก็คือยัดหาอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็จะพาเวลอเมซอนดันวัวนั่นเองนะครับ เป็นการเวลให้ถึงสักประมาณ หกเก้าเจ็ดสิบ นะครับค่อยขึ้นไป เพราะว่าตอนเนี้ย ผมเลเวลประมาณ หกสิบเอ็ดผมจะนับว่าเราจะลงดันวัวกันกี่รอบนะครับ กว่าจะโหดเหี้ยมนั่นเองครับ เพราะว่าการลงวัวอันนี้มันชิลมากเลยครับดูครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิลจริงปะเนี่ยคือแบบว่าผมแทบไม่ต้องเตรียมของอะไรมากเลยครับวัว nightmare นั่นเองนะครับจอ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 ไปก่อนไปก่อนตีครับตีเน้นเน้นฟาร์มเวลนะครับ เป็นจุดฟาร์มเวลที่ดีระดับหนึ่งนะครับ ก่อนขึ้น hell ก็ใครอยากมาฟาร์มเวลที่นี่ก่อนไป hell แนะนำเลยนะครับ โคตร ดีอ๋อ มีแค่คาวคิงเนี่ยแหละครับที่
I can't carry anymore.
กันธาตุเรา เราได้ของดีๆด้วยนะครับ อืม ได้ไซงอนด้วยเป็นไง เท่จะจัดเดี๋ยวก่อนเราต้องเก็บยา ถ้าสำหรับอเมซอนนี่ก็แนะนำให้แบบว่าเอาแค่มานาแดงก็ได้ เอ้ย ยาฟ้าก็ได้ครับ เลือดพกไว้แค่แถวเดียว ลุยกันยาวๆครับ ลูกน้องไม่ต้องฟาร์มเวลรัวๆ ลากมาเลย ลากมาเลย ที่นี่ก็จะ drop แบบว่าเคยทำคลิป drop ไปแล้วแหละ ทุกระดับนะ มา drop ได้ที่นี่ โอ้โห เก็บเรียบ อ่า rune ซ้ำๆอะมีเยอะ เยอะมากๆแล้ว rune พวกนี้ คือแบบว่าเราปาทีเดียวตายอะยังไงเราก็โหดอะน่าจะได้รอบแล้วแบบ เวลสองเวลอะโอ้โหเท่จัดๆเลยครับ <laughs> ยังไม่ทันเดินเจอตัว มันตายกันหมดแล้ว โอ้โห จุดฟาร์มเวลที่ดีที่สุดนั่นเอง แป๊บเดียวครับ เวลแป๊บเดียวพุ่งคือ gem มันตกเยอะมากเลยครับ ใครหา gem แนะนำเลยครับวัว เอางี้นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองไป run เบลรอบหนึ่งดีกว่า ว่ามันจะขึ้นไวกว่านี้หรือเปล่านะ แต่มันคนเดียวดิ คนเดียวมันจะช้ามากๆ มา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  Act ห้า
Anymore.
Act ห้า ถ้าพูดถึงก็ขึ้นไวอยู่นะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ฟาร์ม Act ห้าด้วย เออ เราอย่าฟาร์มแค่วัวอย่างเดียวครับ รอบหนึ่งเราต้องใช้ให้คุ้มครับ เรียกว่าใช้สิทธิ พิเศษของการฟาร์มให้คุ้มครับ
I can't carry anymore.
หนทางสู่ หกสิบเก้า ไม่ยากอย่างที่คิดครับ เออรู้งี้รอบ รอบเมื่อกี้ฟาร์ม Act ห้าด้วยดีกว่า เอางี้ดีกว่า ผมตัดสินแทนทุกคนเลยนะครับว่าเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่พ้น Act ห้าฟาร์มดีสุดครับ คลิปนี้เอาจริงตอนแรกผมก็ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะลุยแค่แบบว่าวัวอย่างเดียว แต่พอมามองดูแล้วเดี๋ยวดูดิ Act ห้าแบบ กลุ่มแบบนิดเดียวอ่ะมันมันฟาร์มได้ไว
I can't carry anymore.
กว่าเฮ้ยตัวเท่อะ Act ห้ากลัวอย่างเดียวครับกลัวอิมูแต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหโอ้โหอันนี้แรงอันนี้แรงยังไม่โหดเท่าไหร่นะ
I can't carry.
เออ Act ห้าไม่ต้องเดินเหนื่อยเหมือนวัวด้วยวอวอ map มันไอ้นี่ก็จริงแต่ผมรู้สึกว่ามันวนเหนื่อยๆนะส่วนตัวนะส่วนตัวผมเลยสงครามสายฟ้ามึงดูเทพเจ้าสายฟ้าโอ้โหโอ้โห ดีนะกัน lightning มันแปดสิบห้าถ้าผมไม่กัน lightning แปดสิบห้าคือดุ้งขี้นะโอ้โหไอเด็กมหาวิทยาลัยคุณดูคุณดูเลือดผม <laughs> โคตรเด็กมหาวิทยาลัยเปิดวาร์ปรอเลยมีแตกชัวร์แต่ไม่เป็นไรเวลขึ้นเยอะอยู่ที่เนี่ยอุ้ยไอเด็กไอเด็กโอ้ย โอ้ย โอ้ยต้องรีบไปมันถึงตัวก่อนเฮ้ยต้องย้ายมันถึงตัวก่อนเราตีมันอะไอเด็กพวกเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลองรีบต้องรีบเฮ้ยไม่กลัวว่ะไม่กลัวผมว่าผมได้เอ้ย เปิดตรงนี้ดีกว่าเผื่อแบบว่าเราวิ่งพลาด เผื่อว่ามีอาการพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะเวฟที่หนึ่ง กวาดไปเรียบร้อยครับ กวาดแบบง่ายดายครับ เวฟที่สอง โอ้โหกวาดแบบง่ายดายอีกแล้ว โอ้โหง่ายดายเช่นเคยครับเวฟที่สองนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไงดีนะมีถอยออกมาก่อน โอ้โหยังยังไม่หยุดตีฉันอีกยังยัง โอ้โหทิ่มทีเดียว โอ้โห อ๋ออ๋อยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไม่โหดมากยังไม่โหดมาก หมดแล้วปะคือเหมือนเราไปสิงอยู่ Hell บ่อยเลยไม่ค่อยกล้าวิ่ง Act ห้าแล้วเอาจริงอ๋อละครับก็นั่นแหละเราขออนุญาตเบรกการ run เวลไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าถ้าจะให้ผม run อีกประมาณสิบกว่ารอบคลิปนี้ก็จะยาวไป ชั่วโมงนะครับและทุกคนก็จะดูเบื่อนะครับเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสมา live stream เก็บเวลให้ดูเนาะ ยังไง เดี๋ยวทิ้งทวนไว้เท่านี้นะคลิปนี้ถือว่าเป็นการเปรียบเทียบแล้วกันระหว่าง Nightmare เนี่ยคนที่กำลังจะเวลเพื่อไป Hell ยังไง run เบลมันก็ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเก็บเวลเพื่อที่จะไป Hell ไปลองกันนะครับว่าสามารถเก็บเวลเพื่อที่จะไป Hell ใคร run เบลไม่ไหวด้วยตัวละครหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่แนะนำก็ไป run วัวแทนนะครับเพราะว่าพวกการ resist ก็อาจจะน้อยลงหรืออะไรก็อาจจะน้อยลงคนที่ยังไม่ค่อยมีของเพื่อให้มันมีของแบบว่าพื้นฐานก่อน Spirit Smoke รอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ผมว่าผมมีของเหลือเฟืออยู่แล้วก็เลยมาใส่กับเซตพวกตัวนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมและสลับเวลามาดูนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีเกมอื่นๆอัพนะครับยังไงก็ไว้เจอกันครับบ๊ายบายดูจบแล้วก็สามารถดูคลิปเกมอื่นและคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับหรือคลิปใหม่ๆของเราได้เลยไปดูกันติดตามด้วยเว้ย